นัชชามาแล้วค่ะ
รอบนี้ประตูมิติสุดยอด ดูดวายร้ายไปเพียบเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูดไปให้หมดเลย ดีใจชะมัด
เรียบร้อย
ประตูมิติทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมไปเลย
จับย่างกินเลยซะดีมะ
นี่มันสกิบิดี้โปลิสหรือเปล่าเนี่ย เอ๊เจ้าตัวเนี้ยคุ้นๆจังเลยอ่ะตัวอะไร
เรียบร้อ
โอ้โห
ย
อุดหูไว้นะทุกคนอุดหูไว้นี่มันสปิกเกอร์แมนนี่นะ
สปีกเกอร์แมนมาได้น้อง
รอบนี้เป็นสปิกเกอร์แมนเหรอเนี่ย
ไปจับกินดีกว่าเจ้าไดโนเสาร์
จะจับไดโนเสาร์เรากินทุกรอบไม่ได้นะ
หนีข้าไม่รอดหรอก
วิ่งเร็วเจ้าไดโนเสาร์เจ้าเนี่ยมันร้ายกาจน่าดูนะ
กำลังเสริมช่วยไดโนเสาร์หน่อย ว้าวคุณฮักมาโดนโด
แกบังอาจทำลูกน้องข้าสองทีแล้วนะ
ลืมไปอ่ะยังเหลือสปิกเกอร์แมนหัวหน้ามันอยู่เลยคุณฮัก อย่าประมาทล่ะ
เจ้าใช่ไหม ที่ทำลูกน้องข้า เจอพลังข้าหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า กลายเป็นฮักเอ๋อไปเลย
เอาไฟฉายย่อส่วนไปซะฮะ รับดีๆล่ะ
คุณฮักเรากลายเป็นคุณฮักดูท่าเออเออด้วยนะ ดีนะโดเรมอนให้ไฟฉายย่อส่วนมาลองใช้ดูแล้วกันนะฮัก จะได้ผลไหมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าถึงตัวเล็กขนาดนี้ อ้า อย่าพึ่งสิเจ้าฮักอย่าพึ่งอ้า อ้า คิดจะสู้กับข้าเหรอ ไปฝึกมาใหม่
มันต่อสู้กันเละเทะเลยอะ
ไหน ไหน ฮ่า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  อร่อย เรียบร้อย
โอ้โห มันสู้กันเละเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วมันโดนดูดด้วยเหรอเนี่ย นั่นไง ประตูมิติดูดมันเข้าไปแล้วทุกคน
มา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  เรียบร้อย
ว่าแต่เจ้าประตูมิติมันดูดไปทำอะไรกันล่ะเนี่ย เยอะแยะเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่มันจับเหล่าสกีบิดี้มาแปลงร่างเหรอเนี่ย นี่มันตัวอะไรกันล่ะเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้โห ชัดเจนเลย นี่มันสกีบิดี้ไททันหรือเปล่า
ไปละ
แย่แล้ว
คิดว่าข้าจะกลัวหุ่นยนต์โกโกวากระจอกกระจอกหรือไง
ระวังตัวด้วยหุ่นยนต์โกโกวา
ไม่เจ็บไม่คัน
ดูท่ามันจะไม่เป็นไรเลยอะ
เจอ ข้าหน่อย
แย่แล้ว
ไปละ
หุ่นยนต์โกโกวาระเบิดหายไปเลยทุกคน
กระจอกจริงๆหุ่นยนต์โกโก วา
ไม่ได้การแล้วขอกำลังเสริมมาช่วยหน่อยหุ่นยนต์โกโกวาก็แพ้ไปแล้วด้วย ขอกำลังเสริมอย่างด่วนเลย ว้าว นี่มัน หุ่นยนต์ไดโนเสาร์นี่นะ จะช่วยไดโนเสาร์ก็ต้องใช้หุ่นยนต์ไดโนเสาร์สิ ลุยเลย
แน่จริงก็เข้ามา ไม่เจ็บไม่คัน
โอ้โหมันกางบาเรียทันเหรอเนี่ย
เจอข้าหน่อย
ไม่นะ
ฮ่าฮ่า
ไม่นะ
กระจอกนี่นา
หุ่นยนต์ไดโนเสาร์ของเราแพ้ไปแล้วทุกคน ขอกำลังเสริมอย่างด่วนเดี๋ยวมันจะหนีไป ใครก็ได้รีบมาจัดการหน่อย ว้าวออปติมัสพรามนี่เอง ฝากด้วยล่ะ ออปติมัส แต่ต้องระวังตัวเจ้าตัวนี้มันเก่ง
คิดว่าข้าจะกลัวโอ้ต้นบอดกระจอกกระจอกหรือไง
เดี๋ยวก็รู้ นี่มันออปติมัสไพรม์นะจะบอกให้
แน่จริงก็เข้ามา เจอ นี่หน่อยเป็นไง ฮ่าฮ่า
โอ้โห ยิงลำแสงสู้กันใหญ่เลยทุกคน ใครจะชนะเนี่ย สมน้ำหน้ากระเด็นหายไปเลย รีบตามไปเร็ว ออโตบอท รีบตามไปนะ ออปติมัส ไม่งั้นแหละ เดี๋ยวมันไปจับไดโนเสาร์เรากินอีก
โอ้ยมึนมึนมึน
จังหวะนี้แหละลุย
ไม่ นะขอตั้งหลักก่อน อย่าทำเป็นได้ใจ ให้มันมากนักนะ เจอ นี่หน่อยเป็นไง ฮ่าฮ่า
อ้าวอุลตร้าแมนต่อสู้กับไททันใหญ่เลย
อะไรเนี่ย ทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรเลย
โดนลุมซะแล้วอุลตร้าแมนเรา สู้เขาอุลตร้าแมนสู้สู้ สุดยอดอุลตร้าแมนชนะแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ้าวแล้วอุลตร้าแมนเราถูกดูดไปไหนล่ะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตาแดงน้ำลายไหลด้วย
มามามา มา
นี่มันเจ้าประตูวาผีสิงนี่นะ
เรียบร้อย
มันดูดอุลตร้าแมนเราเข้าไปหมดแล้วทุกคน ว่าแต่
เสร็จแล้วอุลตร้าแมน
มันจะแปลงอุลตร้าแมนเราเป็นตัวอะไรอีกแล้ว ไม่นะ ตัวอะไรกันล่ะเนี่ยหางมีหนามหัวมีหนามซะด้วย นั่นมันชัดเลย
เรียบร้อย
นี่มันก็อดซิลล่านี่นะ มันแปลงอุลตร้าแมนเราเป็นก็อดซิลล่าไปแล้ว
ไปละ
หา แย่เลยอะ
ไอ้แน่
ตอนนี้มันทำอะไรทีเล็กแล้วเนี่ย
ดื้อนะ จัดการมันเลย ไอ้ แน่
ไม่ได้การแล้วล่ะทุกคนสงสัยต้องขอกำลังเสริมมาช่วยแล้วล่ะไม่งั้นไดโนเสาร์เราหมดจุลศิษย์ปาร์คแน่ๆเลย อุลตร้าแมนมาช่วยเราอย่างด่วนเลยนะ
โอ้โห มาสองคนเลยเหรอเนี่ย สีแดงกับสีฟ้า เอาล่ะ ลุยเลย
ได้เวลากินไดโนเสาร์ดีกว่า ฮ่าฮ่า อะ เกิดอะไรขึ้น ไม่นะ อ้า
เรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งตัว เจ้าสัตว์ประหลาดเอ๋ย ยังเหลืออีกหลายตัวอุลตร้าแมนสู้สู้
ใครใคร ทำเพื่อนข้าได้ยังไง มาเจอกัน
ปล่อยพลังอะไรล่ะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่ากระจอกนี่นา
มันไม่เป็นไรเลยทุกคน มันปล่อยพลังสู้อุลตร้าแมนเรากลับแล้ว
ฮ่าฮ่า อ่อนจริงๆเลยอุลตร้าแม
แย่แล้วอุลตร้าแมนเราแพ้
น ก็นึกว่าอุลตร้าแมนจะเก่งกว่านี
ขอกำลังเสริมอย่างด่วนเลย
้
ขอเก่งกว่าอุลตร้าแมนอีกอะใครก็ได้มาช่วยหน่อย อันนี้ตัวอะไรอะ ตัวอะไรทุกคน อ๋อ ไอ้มดแดงนี่เอง ฝากหน่อยนะไอ้มดแดง ไม่งั้นแย่แน่เลย ลุยมันเลย ไอ้มดแดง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 
ใครหน้าไหน ข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้นเข้ามา โอ้ มันเอาขีปนาวุธมาด้วยหรือเนี่ย
รู้จักไอ้มดแดงติดอาวุธไหมล่ะ สมน้ำหน้ามัน
บังอาจ ทำเพื่อนข้าเหรอ
ลุยเลย
โอ้ รุนแรงซะเหลือเกิน
สุดยอดไปเลยอ่ะ มดแดงเก่งมากเลยอ่ะ
ใครกันใครกัน บังอาจทำลูกน้องข้าเหรอ
ต้องระวังด้วยนะไอ้มดแดงรู้สึกจะเป็นหัวหน้ามันเนี่ย
ไอ้มดแดงนี่เอง เรามาเจอกันหน่อย
ก็อดซิลล่านะก็อดซิลล่า
เอ้ย เอ้ย
ระวังด้วย
เอ้ยสมน้ำหน้า
จะไหวไหมเนี่ยมดแดง
ตายแน่แก
ไม่นะไม่นะ
สู้ฉันไม่ได้หรอก มาเจอกันหน่อย
สู้เขาสู้เขาไอ้มดแดงอย่าให้แพ้ก็อดซิลล่าล่ะ จังหวะนี้แหละใช้ท่าไม้ตายเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอตั้งหลักก่อนไม่นะ
เย้
เดี๋ยวจะพาพวก
สุดยอดเลย
มาจับไดโนเสาร์กิน
ไอ้มดแดงชนะก็อดซิลล่าแล้วก็รีบมารักษาเจ้าทีเล็กนะที่บาดเจ็บ
ใหม่
ว้าวเจ้าทีเล็กหายปกติแล้วทุกคน